ไม่ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ตัวเดียวตัวเดียว
นั่นไงบอกแล้วของมันขลังอะพี่น้องของมันขลังเอามันทีนี้ตากูเอาคืนตากูละมึง ตากูไงตากูไงตายดิมึงตายหรือเปล่า นี่ไงจกเหรอจกเหรอ จกเหรอ
โดนโดนโดน
จกเหรอจกเหรอ จกจกเหรอจกเหรอจกเหรอจกใช่ไหมจกใช่ไหมพี่ยิงตามอีกทีพี่ยิงตามอีกที โดนแล้วครับโดนแล้วอีกทีนึงขออีกทีสวย นี่ไงปั๊มไม่ทันดิปั๊มไม่ทันดิปั๊มไม่ทันดิปั๊มไม่ทันปั๊มไม่ทันตายยัง มาดิเฮ้ยจกให้หน่อยจกรถแท็กให้หน่อยจกรถแท็กให้หน่อย กูจกเองไอ้สัตว์ มึงอุ้มเพื่อนเหรอมึงอุ้มเพื่อนเหรออุ้มเหรอ อุ้มใช่เปล่าอุ้มเหรอ ตายยังไอ้สัตว์ตายไหม เฮ้ยหลบหลบพี่บังหลบพี่บังหลบพี่บังหลบ
ล่วงอีก
มาดิ
ล่วงเอ้ยใครกดไว้วะเฮ้ย
กูเองไอ้สัตว์มาดิ ขวดแล้วไอ้เหี้ยแม่งมาดิ มาดิ ตายซะมึงตายซะมึงไม่เป็นไรผมไหวพี่ผมไหวผมไหวพี่รีบหลบ เล็งเหรอ เล็งเหรอเล็งเหรอ
ทำไรทำไรทำไร
ยืนนิ่งอะไร มึงอย่ามึนโอ้โหไอ้สัตว์เลย มึงยืนมึนเหรอมึงยืนมึนเหรอมึงยืนลบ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  ตีไงขอเน้นเน้นไอ้สัตว์ตายไหม ตายไหม ไอ้ผมเองผมเองผมเอง เก่งกับมึงตีไงตีไง ตีไง มึงเหนียวเหรอมึงเหนียวเหรอมึงเหนียวเหรอเออ มึงเหนียวใช่ไหมตายดิไอ้สัตว์ตาย ไอ้เหี้ยมึงอึดจังวะมึงอึดจังวะมึงตายยังมึงตายยังมึงตายไหมมึงตายไหมมึงตายไหมสัตว์โอเค เฮ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเองมาดิเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองหลบไปดิ หลบไปดิเดี๋ยวผมเอง เดี๋ยวกูเองไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมเองหลบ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  มึงก่อนเลยไอ้สัตว์ มึงหนีเหรอไอ้สัตว์หนีใช่ไหมหนีเหรอไอ้สัตว์ตายยังมึงตายดิมึงตายดิ ไม่เป็นเหมือนกัน
มีดไหมมีดไหมหนึ่งหนึ่ง
เอาดิมาดิ
แป๊บปั๊มเพนก่อน
หนึ่งหนึ่งนะ
มัดมือเหรอมัดมือเหรอมามีด
โอเคมีดนะ
มัดมือเลยมัดมือมัดมือ
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ปั๊มเลยเฮ้ย โอ้โห ดูดิ โอ้โหเอาผมเป๋เลย มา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 
ใครมีแท็กเราเอาไปให้โทนี่เลยใครมีแท็กเราไปให้โทนี่เลย
มัดมือเหรอมัดมือเหรอเดี๋ยวเอา
แ
ถ้าแพ้แลกของหมดตัวโอเคเปล่า
ไม่ของอะไรนะครับ
ถ้าแพ้แลกของหมดตัว ถ้าแพ้แลกของหมดตัวถ้าแพ้แลกของหมดตัวยังก็ยังไม่ได้แทงเลยก็แพ้แลกของก็แพ้แลกของหมดตัวไงเอาเปล่าเอาเปล่า1 2 3เรียบร้อยเสร็จกู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอ้โกง
ดัดจะไม่มีในหมู่โจร
เฮ้ยพี่โกง
แล้วจริงเลยสัตว์
โกงเลยแม่ง
ไม่เอาแต่เงินเอาแต่เงินเอาแต่เงินนั่นนี่